เมื่อเฮนรี่ถามว่าพ่อครับ พ่อรับอารมณ์เฮนรี่เวลาอยากดูการ์ตูนพ่อเหนื่อยไหมครับ <laughs> โอ้โหเฮ้ยเฮนรี่น่ารักจังเลยอ่ะ
เฮนรี่ก็ถามผมพ่อครับพ่อครับพ่อรับอารมณ์เฮนรี่ตอนที่เฮนรี่อยากดู YouTube หรือการ์ตูนอยู่พ่อเหนื่อยไหมพี่ก็เคยบอกใช้คำว่าเหนื่อยกับเขาก่อนหน้านี้คือด้วยตัวเองกำลังเขียนผลงานโมโหอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยพ่อเหนื่อยนะเสร็จแล้วพ่อก็คงเก็บเข้าไปในหัวสมองเขาแล้วเข้ามาเป็นคำถามกับพี่ตอนเช้าพี่ก็ตอบว่า
อ๋อ
มันเป็นที่สมองเฮนรี่ยังไม่รู้พ่อก็ต้อง ทำความเข้าใจกับเฮนรี่หน่อยว่าเฮนรี่อารมณ์เป็นยังไงอะไรยังไงจัดตารางสอนอะไรเงี้ยคือจะต้องทวนแต่เมื่อวานพี่ให้เหตุผลเขาไปปุ๊บทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยแล้ววันนี้ก็ยังเป็นอัตโนมัติอยู่เขาก็จะจัดของเขาเองคือแต่ก่อนเดิมทีเราเป็นคุณพ่อแบบคือเรารับมาจากคุณแม่ที่เป็นค่อนข้างจะระเบียบนิดนึงคือเป็นคนที่เป็นระเบียบแต่จริงๆแล้วเขา
เขาเรียกว่าสันดานนิสัยหรือจิตใต้สำนึกของเรามันจะมีความถูกหล่อหลอมมาจากการสั่งสอนของพ่อแม่นั่นแหละแล้วคือเราก็เลยเป็นเราในวันนี้
ใช่ ตอนที่เราไม่รู้ตัวเองตอนที่ยังไม่ได้เจอคอร์สเรียนเนี้ยเราก็จะส่งต่อให้ลูกแต่ก่อนเนี้ยคือจะเป็นเชิงบังคับแต่ปัจจุบันเนี้ยจะเป็นคนที่ จะไม่บังคับแหละคือปล่อยไปตามสมองที่เขาต้องการ
เขากำลังเช็คว่ามีอะไรอีกไหมที่พ่อเหนื่อยในพฤติกรรมอะไรที่เขาทำอยู่หรือเปล่าเพราะเขาเห็นพ่อเหนื่อยแล้วพ่อหงุดหงิดใส่เขาเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องรับอารมณ์เหมือนกันแล้วเขาต้องเห็นพ่อเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าจังหวะที่ผมดื้อเนี่ยพ่อเหนื่อยไหมแล้วคุณพ่อก็ตอบดีด้วยคุณพ่อไม่ได้ตอบว่าแบบเหนื่อยมากเลยลูกแบบทีหลังหนูก็อย่าดื้อให้มันมากนะบางบ้านแบบนี้แต่คุณพ่อเปิ้ลบอกว่าตามสมองของลูกอ่ะพ่อก็ต้องรับอารมณ์ของสมองของหนูคือเด็กอาจจะงงได้นะว่าพ่อตอบยังไงว่างง <laughs> แต่พ่อกำลังพูดถึงว่าเนี่ยแหละสมองอารมณ์ของลูกมันกำลังสนุกไงกำลังอยากจะดูไงพ่อก็ต้องแบบรับอารมณ์เนาะคือพ่อไม่ได้โทษว่าเด็กไม่ดีหรือเด็กดื้อลองย้อนกลับไปตอน9
ใช่
ขวบเราก็สนุกสนานอยู่เหมือนกันแล้วแม่ก็บังคับให้เราขีดเส้นให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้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 แล้วสุดท้ายตอนนั้นเราก็เจ็บปวดใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็หล่อหลอมให้เราเป็นเราใช่ไหมคุณแอปเปิล
ใช่ฮะเป็นคนที่มีบุคลิกคล้ายๆกับทหารนะแต่จริงๆไม่ใช่หรอกได้เรียนคอร์สแล้วก็ได้เอามาใช้เนี่ยที่พี่เจอสิ่งที่น่าประหลาดใจใช้คำนี้ดีกว่าว่าประหลาดใจกับตัวลูกตัวลูกเองซึ่ง พี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะมันเป็นเรื่องเล่าที่มันต้องเจอเองอ่ะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างที่นิกกี้บอกแหละคือเรื่องลูกมันดูแค่3 นาทีมันไม่จบอ่ะตอนที่พี่เรียนกับนิกกี้ลูกเราวันนี้กับพรุ่งนี้มันไม่เหมือนกันประทับใจในตัวเขานะ
อย่างที่บอกเนาะพอมาเรียนในคอร์สแล้วเนี่ยมันทำให้มุมมองในการเลี้ยงลูกเปลี่ยนไปแล้วตัวเขาเองที่เปลี่ยนตัวเขาเองก็คือข้างในของเขาอะเปลี่ยนหมดแล้วมีแก้ปมให้อีกโอ้โหแบบคุ้มตรงที่ว่ามีนิกกี้ช่วยให้คำปรึกษาตลอดทางในการเลี้ยงลูกเลยคือมันไม่มีหมดอายุนะคะคือเราจะให้เข้ากลุ่มที่ปรึกษาฟรีด้วยนะคะดังนั้นอ่ะใครที่สนใจจะมาเรียนก็ทักเข้าไปใน LINE แอดบนกระดานเนาะ